ทุกคน ตอนนี้มาถึงบนเขาแล้ว เด็กๆวิ่งกันมาเต็มเลย มาวิน แดง <laughs> โอเค โอเค <laughs> มามามาเร็วมาเร็ว ดึกแล้วไม่ลีลาไม่ลีลามากินเลย เร็ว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  เอามาวิน เอามาวิน เอาของมาวิน เอามาวินมาเอาไม่นี่นี่นะ ทุกคน ตอนนี้ก็ กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะ ครบทีม แดงลอลลิ่ง มาวิน แล้วก็ดำ และ <laughs> แดงอิ่มยัง มาวิน มานี่ มานี่ อร่อยมากค่ะโอ้โอ้จ้ะจ้ะ โอ้ฉันจะไปแล้วมาวิน ฉันจะไปแล้วเอามารวมตัวกันเนี่ยอ่ะฉันจะไปแล้วดำ ไปแล้วนะ จ้ะมาวินจ้ะ อ่ะแดงจ้ะลอลลิ่งไปแล้วนะจ้ะโอเค ไปแล้ว โอเค ไปแล้วดำ <laughs> ฉันจะไปแล้วโอเค ไปแล้ว เออ วันวันนี้ฉันเหนื่อยจังเลยมาก่อนหน่อย ก่อนหน่อย วันนี้เหนื่อยฉันเมื่อยขาไง โอ้โดโด โดโดนี่ ไอ้โดโด โดโด โดโดเธอไงอยู่เนี่ย โดโด มดขึ้น มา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 กินนะเคี้ยวมั่งเคี้ยวมั่ง เคี้ยวมั่งนะอืม อืมก็โอเคจ้ะ เออฉันขอเข้ามาด้วยเมื่อยเมื่อยเข่า ขอเข้ามาด้วยขยียดขาหน่อย เออดูด้วย ดำแสบ จ้ะ เจ้าแมวแล้วจะไม่หิวอ่ะ หนูกินอาหารเม็ดไปค่ะอืม เจ้าแมวยิ้ม โอ้เจ้าแมวเธอยิ้มแล้วหายเหนื่อยเลยอะ จากที่ฉันเหนื่อยๆอ่ะเจ้าแมว จ้ะ หายเหนื่อยเลย ตอนแรกเหนื่อย อะไรดูดู อืม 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 ตรงนี้ดีกว่าอ่า อ่า ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ เออ อืม อืมจะไหวมาให้กำลังใจ อืมมาให้กำลังใจตาเหรออืม ให้กำลังใจ อืม ดูดู อืมตาชื่นใจ ชื่นใจจังเลย อ่ามามามาให้กำลังใจตาทั้งสอง อุ้มดีดี อ่านั่งตักอ่านั่งนั่งซ้ายกับขวาอ่านั่งซ้ายกับขวา เออ ชื่นใจกำลังใจ ให้กำลังใจ อ่า อ๋อ ไม่เป็นตาเลยเหรอ
ภายใต้เงาบ้านชยาปันโต มีเรื่องราวที่โลกไม่เคยได้ยิน ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดวิญญาณใช้ชีวิตเสมือนฝันที่ไม่อาจย้อนคืน พี่มาแจ็คสันและมาเวแม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนานา เติบโตเคียงข้างกลางคืนที่หนาวด้วยหัวใจที่กอดกันแม้ยามน้ำตาไหล และทุกจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์คือน้ำหนึ่งเดียวที่เรียกว่า ซอมบี้ โอวายู เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด โลกที่เธอสร้างนั้นอบอุ่นเกินใคร แต่ลึกลงไปในรอยยิ้มอ่อนหวานเธอรู้ว่าทุกชีวิตต้องดับไปทีละแสง ยิ่งนึกถึงวันที่ใคร
ไหว้พระเนี่ยโดโดเธอไหว้พระเธอไหว้พระฉันไหว้พระกับเจียวแหววนี่
ใจ มันเจ็บ
ฉันไหว้พระกับเจียวแหวว
จนแทบหายใจไม่ออก
โดโด เจียว โดโดเธอนี่
เคยเวียนวนใต้แสงจันทร์ที่เงียบงัน
ไหว้พระเนี่ย โดโดเธอมากวนอะไรโดโด
เสียงเห่าดังกังวานคือบทเพลงนิรันดร์
เดี๋ยว ไอ้จำแสบโดโด
บ้านยาปันโตคือสวงสวรรค์ของ
เจียวแหวว เจียวแหววว่า โดโด
เรา ที่วัน
เขาจะไหว้พระเนี่ย
นี้
นะ
กลับเงียบงันจนเกิน
อื มจำแสบ มันก็ล่ำเลย
เวลาค
ไปไป่ไปไหว้พระนะลูกนะ
อยๆจางเอามืดมาทาบใจ
จะ อืม
ทิ้งเพียงรอยจำที่ไม่มี
อืม
วัน
เอาไหว้พระอย่างนี้ไหว้พระอย่างนี้เออ
กลั
โดโด
บ
ฉันจะไหว้พระนะโดโด
โอ วายุ
สัมมาสัมพุทธภะคะวะตังพุทธังอภิวาเทมิ
เจ้าชายของหมา ทั้งเจ็ด
สวาคาโตพุทธธัมโมธัมมังนัมสสามิ
เธอกอดทุกดวงใจ
สุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆสังฆัง
ไว้แน่นในอ้อมแขน แม้รู้ดีว่าไม่มีอะไรคงอยู่เธอก็ยังรัก
อืม อืม อืม
แม้
ไหว้พระแล้วทุกคน
รู้ ว่าต้องพรากจาก
โอ้ โดโดจำแสบจะไม่ไหว้พระเลยนะ
น้ำตาหยดลงบนภาพที่ซีดจาง
อืม เจ็บแบบคนน่ารักที่สุดเลย
เหมือนจะลบ
เจ็บแบบคนไหว้พระแล้ว
แต่กลับ
ดีมากลูก
ยิ่งช้า
ชาติหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะอืมเราจะได้เกื้อกูลกันนะลูกนะอืม
หากวันหนึ่ง ไม่มีเธออยู่ตรง
โดโดเธอก็ไหว้พระมามาตาจับไหว้พระ
นี้ เสียงเห่า
นั่งดีๆเธอนั่งดีๆนั่งไหว้พระดีๆเออ
ในความฝันคงยังอยู่
นั่งนั่งนี้ นั่งนี้เออนั่งนี้ นั่ง
เพราะความรัก
เอามือมือรวมกันได้เออ
ไม่เคยตาย
ไปเด้อ ไปเด้อ
แม้นิทานจะปิดฉากลงในคืน
โดโด เธอนี่ต้องอบรมยาวไปแล้ว ไปแล้ว
โอ
หนูนั่งสมาธิเหรอ
วายุ
นั่งสมาธิหนูก็ไหว้อย่างนี้ลูกนะหนูไหว้อย่างนี้เอออย่างนี้
เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
หนูไหว้อย่างนี้
แม้จักรวาลจะเงียบงันเพียงใด
อืม โดโด เธอนี่
ในบ้านยาปันโต ยังมีรักก้องอยู่ ดังเสียงกระซิบ
ตาเสร็จหรือยัง
ของหัวใจที่แตกสลา
เสร็จแล้วไหว้เสร็จแล้ว อืม
ย
นี่คือพระนะลูกนะนี่คือพระนี่คือพระพุทธรูป
ซอ มบี้เจ้าหัวใจรากเริ่มของทุกสิ่ง
อืมพุทธรูปเราขอพร นะลูกนะอืมไหว้พระอย่างนี้ทุกวันนะลูกนะ
ในเงียบกัน
จบ ไม่สวดมนต์ก็ไหว้นะลูกนะ
เธอยังคงยิ้มอยู่ในนั้น
อืม <laughs> ทุกคนผมสอนเขาไหว้พระ
ใน ใจวายุ
<laughs> เขารู้เรื่อง
ทุกตัวไม่เคยหายไป
น่ารัก ไหว้เสร็จแล้ว ขอพรเสร็จแล้วแกมาขอพรอะไร
เปลี่ยนจากชี
ฮะ
วิต
อืมขอพร คุณตาสุขภาพแข็งแรงอืม
เป็น
ขอให้คุณตารวยๆ คุณตาจะได้สร้างกำแพง จะได้ ทำให้มิดชิดนะเธอจะได้อยู่กันสะดวกสบายมากขึ้น อืม <laughs> โอเค จ้ะ โอเค ไหว้เสร็จแล้ว แล้วก็เข้าไปนอนนะ ไหว้เสร็จแล้วทุกคนไหว้เสร็จแล้ว จะแหววมองพระพุทธรูปจ้ะ โอเค โดโดอะไรเขาไหว้เสร็จแล้วจะไปแล้วอ่ะไหว้เสร็จแล้ว โอ้ ตะลุกกัน โอ้ โอ้โดโดพยุงหน่อยโอเคไปเสร็จแล้วไปแล้วไปแล้วไป สวัสดีเช้าอันสดชื่น ว้าว ดูทะเลหมอก ซอม สวยไหม โอ้โห วันนี้ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน นะ ซอมกับ เลขา เลขาซิง หรือบอดี้การ์ดซิง เปลี่ยนสภาพแม่นมมาเป็นเลขา เป็นทั้งเลขา เป็นทั้งแฟนวิลลี่ ดูทุกคน วันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับคนสวยๆ คุณนายซอม <laughs> ซอม แม่เธอสวยจังเลยมุมนี้ โอ้โห พ่อหนูสวยอยู่แล้วนะ ไม่เธอสวยแบบ ยิ่งฉากหลังเป็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยอ่ะ พ่ออยากไปยืนด้วยอ่ะเดี๋ยวพ่อไปยืนด้วย
I reached out my hand and she laid la
ไม่พาทิตย์
Sad eyes, yet full of hope. So
ครับ
seven little ones, a gift of pure love.
มาเฟรมมา เฟรมมาเฟรม
She once wandered, I once lost my way. But together, dona alung demo an unchanging love, it lives here.
โอเคปะ
Home, a love that never fades.
คน
From one to two, from two to nine.
พระอาทิตย์กำลัง สาด แสงขึ้นอย่างสวยงามขึ้นไวมากเลย
A bond unbroken, this is us.
ซอม ซอมกับนูซิ่งเขามาอาบแสงพระอาทิตย์ตอนเช้า
Mark Jackson, Marvin, Maggie, Menos Kid, Moman, no Senson.
เขาบอกว่าจะสวยนะ ขอพร
Manchok nung imor hot nano, Algo Johnny Little Golem,
วิลลี่กับจอนนี่เหลวไหล
Kids on me nang totem pekie.
ไม่ลงมาด้วย วิลลี่นี่เดี๋ยวนี้เวลาเขาเห็นซิงทำงานแล้วเขา ไม่นี่เลยนะ
We are a family forever united.
เนาะ เขาก็จะไปวิ่งเล่นกับ ลูกน้องเขา จอเอจอนนี่กับวิลลี่ ดูซิงไป สายแล้วหมอกก็จะหายแล้ว
She once wondered I once lost my way, but together and an unchanging love it lives here.
ก็มีแสงแดดแทน
Shinchen Yapanto Ginangla, the great tree in the house of Yapanto, Shapten Jumbe Pedangema, Husu Porobine, holding us together, love that never ends. Every day with warmth for every care. Ooh.